จิตบำบัดทำไม มีความหมายอย่างไร ในช่วงการฟื้นคืนสู่สุขภาวะนั้น การรับยามีความสำคัญในเบื้องต้น เพื่อช่วยปรับสารเคมีในสมองให้เกิดสมดุล นะครับ นอกจากยาแล้วยังมีปัจจัยประกอบที่สำคัญอื่นๆไปพูดคุยกัน หนึ่งในนั้นคือการทำจิตบำบัดครับ ซึ่งจะทำหรือไม่เมื่อไหร่ เป็นการปรึกษาหารือ ร่วมกันระหว่างเราผู้ดูแลกับคุณหมอจิตแพทย์ผู้ให้การรักษานะครับ ว่า เราควรทำไหมคุณหมอจะทำเองหรือแนะนำให้ใคร นะครับจะให้นักจิตบำบัดหรือให้ไปพบกับ นักจิตวิทยา เพื่อ ทำ จิตบำบัดหรือไม่อันนี้เป็นการปรึกษาร่วมกัน สำหรับประสบการณ์ของผมเอง หลังจากที่คุณหมอวินิจฉัยอาการ แล้วก็กำหนดให้ได้มีการรับยาแล้ว ในวันนั้นยังไม่ทันตั้งตัวครับ ปกติ ช่วงที่มีอาการกำเริบนั้น ผมจะไม่ยอมให้ใครมา คุ้ยเขี่ย ปมในอดีตหรือเรื่องราวฝังใจในอดีตเลย ซึ่งสิ่งเหล่านั้นน่ะมันเป็นแผลลึก แล้วก็จะกระตุ้นให้เราเกิดอาการทุกครั้งที่มีใครมาสะกิดหรือไปประสบพบเจอเรื่องราวคล้ายเคียงกันนั้น ในวันนั้นคุณหมอบอกว่า หมออยากจะชวน คุณพูดคุยนะ ตอนนี้เนี่ย มีความรู้สึกยังไง หลังจากที่เราพูดความรู้สึกในปัจจุบันเสร็จคุณหมอบอกว่า แล้วในอดีตเคยมีความรู้สึกใด ที่คุณรู้สึก ไม่สบายใจ หรือเสียใจ หรือฝังใจ เป็นปมของคุณอยู่ ผมก็บอกว่า มีครับคุณหมอบอกว่างั้นหมอจะลองชวนคุณ กลับไปดู เด็กคนนั้นในวันที่เกิด เหตุการณ์เหล่านั้นนะคุณลองดูซิว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วคุณรับรู้อย่างไร ผมบอกว่าวันนั้นเด็กคนนั้นโดนทอดทิ้งไว้ข้างถนน แล้วก็ไม่รู้ว่าจะกลับบ้านอย่างไร ไม่รู้ว่าจะมีใครมารับอีกหรือเปล่า ช่วงเวลาที่ถูกทอดทิ้งนั้น มันช่างยาวนาน บรรยายไม่ถูกเลยครับว่ามันยืดยาวขนาดไหน นะครับในระหว่างเรียน ทุกคนกลับจากโรงเรียนหมดเราต้องอยู่กับน้องที่โรงเรียนค่ำมืดอยู่แค่2คน จากเด็กโรงเรียนหลายพันคน มันทั้งมืดและยุงเนี่ยกองเท่าภูเขาเลย มันโดดเดี่ยวมาก แล้วก็เป็นอย่างนี้อยู่หลายปี นะครับ เราก็รู้สึกอ้างว้าง ชวนคุยต่อครับ คุณหมอถามว่า แล้วจากเหตุการณ์นั้นคุณได้เรียนรู้อะไร ผมบอกว่าผมเรียนรู้ที่จะได้ช่วยตัวเองดูแลตัวเองให้เข้มแข็ง ให้จะต้องคิดต้องทำอะไรต่างๆเนี่ยด้วยตัวเอง คุณหมอก็ถามต่อไปครับว่า จากเหตุการณ์ตรงนั้นเนี่ย คุณผ่านมันมาได้อย่างไร ผมก็บอกว่าผมผ่านมาได้ด้วยเพราะว่าความเข้มแข็งอดทนนะครับ แล้วก็จะต้องดูแลตัวเอง แล้วก็เป็นกำลังให้น้องด้วย คุณหมอถามว่า แล้วเราได้เรียนรู้อะไรจากอุปสรรคนั้น ผมก็บอกว่าผมได้เรียนรู้ว่าในท่ามกลางความมืดมิดเนี่ย ถ้าเราลุกขึ้นยืน แล้วคิดหาสิ่งดีๆทำเนี่ย มันมีทางออกเสมอเลย ว่าแล้วสิ่งที่ได้เรียนรู้นั่นน่ะมันมีผลยังไงต่อ บุคลิก นิสัยใจคอ ในปัจจุบันของเราเวลาที่เราเป็นปกติ ผมก็บอกว่ามันทำให้เราเป็นคนที่กล้าที่จะคิดริเริ่ม กล้าที่จะทำในสิ่งที่เราไม่คุ้นเคย กล้าฝ่าวงล้อมออกจากปัญหาและพื้นที่สะดวกสบายของเรา มาทำในสิ่งที่ถูกต้องดีงาม กล้าที่จะศึกษาเรียนรู้และนำมาปฏิบัติให้เกิดผลจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นในวันนั้นนะครับ 4-5 คำถามเราผมตอบคุณหมอแล้วสนทนากันอยู่ถึง 1 ชั่วโมงเต็ม คือหมายความว่าแต่ละคำถามเนี่ย คุณหมอให้เวลาให้เราแสดงความรู้สึก รับฟังเรา รับฟังอย่างลึกซึ้ง โดยที่คุณหมอไม่พูดแทรก ไม่ได้ถามแทรก ไม่ได้ตัดสิน คุณหมอเพียงแต่รับใส่ใจเรา ฟังอย่างลึกซึ้งจนกระทั่งเราจบกระแสความ แล้วคุณหมอถึงจะชวนคิดชวนคุยต่อนะครับ เพราะฉะนั้นในวันนั้นเนี่ยผมกลับมาบ้านนี่มึนมากเลย ไม่นึกว่า เอ๊ะ ไม่เคยเปิดเผยความในใจให้กับใครและเป็นเรื่องที่จะเครียดมากถ้าพูดถึงมัน แต่วันนี้กลับพรั่งพรูพูดกับคุณหมอได้เป็นชั่วโมง แล้วแปลกประหลาดมากครับ หลังจากนั้นมารู้สึกชีวิตมันโล่งเบามากเลย คือมันเวลาที่มีอะไรมากระทบในลักษณะที่ใกล้เคียงกันเนี่ย จิตมันไม่เข้าไปวนคิด หรือว่าขัดเคืองอีก หรือว่าขัดเคืองอีกนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ อีก2 สัปดาห์ คุณหมอก็ชวนผมคิดชวนคุยอีก เที่ยวนี้พาผมไปล้างปมในอดีตที่มีความเข้าใจผิดต่อคุณพ่อคุณแม่และครอบครัว คุณหมอถามว่าจำได้ไหมจากเหตุการณ์วันก่อน ที่เด็กคนนั้นถูกทอดทิ้ง ลองคิดดูซิว่าในชีวิต เคยได้รับความรักอะไรจากคุณพ่อคุณแม่ ท่านเคยแสดงออกอะไรให้เราเห็นบ้าง ผมก็นึกย้อนไป นึกถึงวันเวลาที่ท่านมุ่งมั่นทำงานหนักที่กลับมากับเองนั้น เพราะท่านห่วงและรักเรามาก แต่ขณะที่งานท่านมากกว่าที่จะมารับเรามันก็ค่ำมืดดึกไปแล้ว 1-2 ทุ่มสำหรับเด็กประถม จึงต้องอยู่กับสภาวะอย่างนั้นหลายๆปี มันก็โดดเดี่ยว แต่ในขณะเดียวกัน เราก็รู้ว่าท่านทำเพื่อเรา คุณหมอก็ชวนถามต่อว่า แล้วในวันนั้นถ้าถอยอายุไปท่านก็อายุประมาณ 30 กันเท่านั้นเอง ในวัย 30 ที่อยากจะทำงานเพื่อครอบครัวเนี่ย มันเป็นความตั้งใจที่ดีไหม เราบอกว่าเป็นความตั้งใจที่ดี วันนี้เราผ่านประสบการณ์ต่างๆ การทำงานมาด้วยตัวเอง 20-30 ปี เราเข้าใจแล้วว่าการหาเลี้ยงชีพ การดูแลครอบครัวนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านทำก็ทำเพื่ออุทิศตัวให้กับเรา คุณหมอถามว่าแล้วจะอภัยให้คุณพ่อคุณแม่ได้ไหม เราบอกว่าเราให้อภัยได้หมดใจแล้วครับ เพราะเรารู้แล้วว่าเจตนาท่านทำเพื่อเรา ท่านทำเพื่อเรานะครับ แล้วความอ้างว้างในอดีตนั้น กลับทำให้เราเข้มแข็ง ให้เรายืนหยัดต่อสู้ด้วยตัวเองนะครับ แล้วคุณหมอก็ยังพาให้เรานึกถึงคุณพ่อคุณแม่ในแง่มุมของท่าน เหมือนกับที่ฝรั่งบอกว่าเอาตัวเราไปใส่จะเข้าใจความรู้สึกเขานะครับ คุณหมอก็ให้ทบทวนด้วยว่าในเวลาที่คุณพ่อคุณแม่ผิดพลาดล้มเหลว ท่านเสียใจเป็นไหม ถ้าเป็นเราเราเสียใจไหม แล้วเราอยากแก้ไขไหม แล้วเราเห็นสิ่งต่างๆที่ท่านพยายามแก้ไขเพื่อเราอย่างไรบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นถอดเรียนตรงนี้ออกมาได้นะครับ 4 ข้อ และผมแถมให้ได้อีกหนึ่ง ก็คือ 1 ลองให้เวลาตัวเองค่อยๆทบทวนนะครับ ว่าในอดีตของเรานั้นเราเจออุปสรรคอะไรที่มันหนักหนา หรือเป็นปมในใจเรา ให้เรารับรู้ความรู้สึกของเรา การรับรู้ความรู้สึกนั้นเป็นเหมือนกับการตั้งสตินะครับ เราจะไม่ไหลไปกับอารมณ์ แต่เรารู้ทันตัวเองว่าตอนนั้นขณะนั้น เรารู้สึกยังไงอย่างแท้จริง ให้เวลาตัวเองนะครับ จะเขียนออกมาหรือย้อนระลึกอย่างลึกซึ้งนะครับ เสร็จแล้วเราจะก้าวข้ามปมปัญหาและอุปสรรคไปด้วยคำถามที่2ครับ คือพวกเราผ่านปัญหาเหล่านั้น ที่มันเจ็บปวดที่มันเป็นอุปสรรคหนักหนานั้น เราผ่านมันมาได้อย่างไร ค่อยๆทบทวนตัวเองดูนะครับ แล้วเขียนออกมา ให้เวลากับตัวเองอย่างเต็มที่เลยนะครับ เวลานี้เป็นเวลาของเราที่จะดูแลจิตใจของตัวเราเองคำถามถัดไปคำถามที่3ครับ แล้วเราได้เรียนรู้อะไรจากการผ่านอุปสรรคนั้นมาบ้างนะครับ เรียนรู้อะไรนี่สำคัญนะครับสำคัญมาก เสร็จแล้ว ต่อด้วย สิ่งที่เราเรียนรู้นั้นมันส่งผลกระทบต่อบุคลิกวิธีคิดวิธีพูดการกระทำของเราอย่างไร นะครับ อันนี้แหละ ที่มันสะท้อนให้เห็นว่าการเรียนรู้ในอดีตส่งผลต่อการกระทำในปัจจุบัน นะครับและผมแถมอีกข้อหนึ่งที่สำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันคือในขณะนี้ที่เรากำลังประสบปัญหาใดๆอยู่เจออุปสรรคใดๆอยู่ นะครับเราจะนำความรู้และประสบการณ์ในอดีตนั้น ที่เราเคยก้าวข้ามผ่านมาได้ มาใช้ในปัจจุบันได้อย่างไร อันนี้สำคัญปัญหาและอุปสรรคในปัจจุบันไปด้วยกันนะครับ แล้วก็สำหรับ เพื่อนพี่น้องที่รู้สึกว่า ตอบคำถามเหล่านี้แล้วมันก้าวข้ามไม่ได้ พ่อแม่เรา บางครั้งอาจจะไม่ได้แสดงความรักกับเราเลยหรือเรารักเลย หรือมันยากลำบาก ที่จะหาให้เจอว่า เอ๊ะจริงๆ เราก้าวข้ามผ่านมาได้ยังไง ผมเข้าใจ เพื่อนพี่น้อง อย่างดีครับ ถ้ามันก้าวข้ามได้ง่ายๆคิดปุ๊บตอบปั๊บ สบายหรือเนี่ย มันก็ไม่เป็น ปมประเด็นปัญหาในใจไม่เป็นแผลใจให้เราติดค้างมาจนถึงทุกวันนี้เพราะฉะนั้นเราต้องค่อยๆให้เวลา นะครับแล้วก็ ถ้ารู้สึกว่ามันเครียดหรือดิ่งเศร้าเนี่ยขอแนะนำให้ ปรึกษาจิตแพทย์แล้วก็ขอคำชี้แนะในการ จะรับการทำจิตบำบัด เพราะตรงนั้นเราอาจจะไม่เหมาะ ที่จะถามตอบตัวเอง ในขณะที่เรายังไม่พร้อม นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญ แล้วก็มันยังมีกระบวนการอื่นๆสำหรับที่ เวลาที่เราปรึกษาคุณหมอบอกว่าอาการของคุณไม่เหมาะในการที่จะทำจิตบำบัด หรือไม่ควรทำจิตบำบัดเอง ในตอนต่อๆไปเราจะพูดถึงกระบวนการการฟื้นฟู ด้านอื่นๆที่เราจะนำมาเสริม นำมาเพิ่มเติมควบคู่กันไปกับการ รับยาทางจิตเวช นะครับวันนี้ขอส่งพลังใจทั้งหมด ประสบการณ์ทั้งหมดที่เคยผ่านมาในอดีต ที่อยู่กับการเจ็บป่วยถึง 25 ปีแล้วก้าวข้ามผ่านมันมาได้ ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนพี่น้องทุกท่าน มีกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็ง นะครับปัจจุบันให้ดีที่สุดมีความสุขอยู่กับปัจจุบัน ค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆฝึกฝน แล้วก้าวข้ามผ่าน อุปสรรคเหล่านี้ มองหาโอกาส สิ่งดีงาม ในปัญหาและอุปสรรคเหล่านี้ให้เจอ แล้วเราจะก้าวสู่สุขภาวะด้วยกันทุกวันทุกวันครับ พบกันในตอนถัดไปนะครับ สวัสดีมีความสุขครับ